สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะ ทางเพจทุเรียนหลงลับแลจะมาสาธิตการปลอกทุเรียนหลงลับแลนะคะ ก่อนอื่นทุเรียนหลงลับแลที่จะต้องปอกได้คือทุเรียนต้องสุกก่อนนะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเคาะทุเรียนนะคะ เคาะเพื่อฟังเสียงนะคะ ก่อนอื่นต้องหยิบขั้ว ขั้วแบบนี้นะคะ แล้วก็เคาะฟังเสียง สังเกตว่าเสียงจะดังโปร่งๆนะคะ เนื่องจากทุเรียนที่สุกแล้วเนี่ยก็คือน้ำมันจะระเหยไปแล้วก็จะทำให้ เนื้อทุเรียนข้างในอ่ะมีช่องว่างระหว่างทุเรียนข้างในนะคะ มันก็จะดังโปร่งๆส่วนทุเรียนที่ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะสาธิตเคาะให้ฟังนะคะ เช่นลูกนี้นะคะที่ยังไม่สามารถกินได้ ฟังเสียงว่าเขาจะดังแบบแป๊กแป๊กแป๊กเนี่ยค่ะแป๊ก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 ก็คือยังไม่สามารถกินได้เพราะว่าเนื้อทุเรียนก็ยังเต็มอยู่แล้วก็คือยังไม่สุกนะคะเนี่ยค่ะแป๊กแป๊กแป๊กนะคะ ส่วน ลูกนี้ก็จะดัง โปร่งโปร่ง นะคะทุกภูเลย วิธีนี้ใช้ได้กับทุเรียนทุกชนิดนะคะอ่าต่อไปจะเป็นวิธีการปอกทุเรียนแล้วนะคะ ทุเรียนหลงลับแลเป็นทุเรียนที่ปอกง่ายมากนะคะ สังเกตว่าจะมีแฉกตรงนี้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะก็คือเราสามารถใช้ปลายมีด จิกลงไปเลยค่ะ แล้วก็ บิดนะคะบิด เนี่ยค่ะง่ายมากปอกง่ายมาก พอบิดเสร็จ ปล่อยอีกนิดนึง นะคะ พอมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ฉีกค่ะ นะคะ ฉีก นี่นะคะ ฉีกนะคะ อุ้ยเยอะมากนี่ขนาดเป็นแบบว่าทุเรียนเกรด เกรดซีเลยนะคะเนี่ย มีกี่พูอะ เรียบร้อยค่ะ